โอเคครับ มาดูข้อนี้นะครับไปเริ่มกันเลย คือปากกาสีม่วงนะทำถึงตอนนี้แล้วนะครับ เด็กๆก็ควรจะจำสูตรได้ลางๆแล้วนะ เพราะว่าต่อจากนี้มันจะได้ใช้สูตรแบบเต็มกำลังนะครับ เต็มกำลังความสามารถของหนูที่จะทำได้เลยละทีเดียวนะครับ ขออย่าพลาดนะ ลองมาเช็คครับ อะไรเอ่ยคูณกันแล้วได้ a กำลังสอง มองให้เป็นอย่างนี้นะลูก ครูจะมองให้เป็น ครูให้เป็น a กำลัง n เนี่ย เท่ากับ x b กำลัง n เนี่ย เท่ากับ y โอ้ มันกับบซอยอย่างคือเก่า ดังนั้นมาเช็คเลยครับ คูณไหนแล้วมันจริงนะครับ คือตัวด้านหลังเนี่ยคูณกันต้องติดลบ เนี่ยคูณกันเป็นลบถูกต้อง อันนี้คูณกันเป็นลบถูกต้อง อันนี้คูณกันเป็นลบถูกต้อง อ้าว อันนี้ก็คูณกันเป็นลบถูกต้อง เอาเวนตะไลเลยเป็นลบถูกต้องหมดเลยนะครับ ทีนี้ คูณกันแล้วรวมกันได้ลบ1คูณกันแล้วรวมกันได้ลบ1เช็คครับ หน้าคูณหลังบวกด้วยหน้าหลังคูณหน้า แล้วต้องได้ลบ1ตัวนี้ได้บวก4ลบ3ได้บวก1ตัดทิ้ง อันนี้ได้ลบ4บวก3โอเค เงื่อนไขนี้ผ่าน อันนี้ได้ บวก6ลบ2ไม่ผ่าน อันนี้ได้ลบ6บวก2ไม่ผ่าน เงื่อนไขที่ผ่านคือข้อที่3ดังนั้นเจอโจทย์ข้อที่21ครับ ถ้ามี choice มาให้เด็กๆก็ต้องพยายามพิสูจน์ใน choice เลยนะครับว่า เนี่ยคูณกันจะต้องได้เงื่อนไขตามนี้นะครับ เช่นตัวหน้าคูณกันต้องได้เป็นตัวหน้า ตัวหลังคูณกันได้เป็นตัวหลัง ถ้าตัวหน้าคูณตัวหลังบวกด้วยตัวหลังคูณตัวหน้าจะต้องได้ผลลัพธ์เป็นตัวกลาง นี่คือเด็กๆจะต้องท่องนิยามตัวนี้ให้ดีนะครับ ส่วนข้อที่28สนุกสนานมาก เดี๋ยวค่อยทำทีหลังนะ ขอทำข้อ29ก่อนครับ ข้อนี้เขาบอกว่าตัวประกอบของนี้คืออะไร เวลาที่เราจะแยกนะครับ เด็กๆก็ต้อง แยกตัวประกอบเนาะ แยกตัวประกอบก็คือทำไงดีอะ เด็กๆลองแทนครับ แทน x เท่ากับ2เข้าไปเนาะ ถ้า x ลบ2เท่ากับ0 x เท่ากับ2นะครับ แทน x เท่ากับ2เข้าไป ถ้าแทนเข้าไปแล้วมันเหลือเศษ0แสดงว่า x ลบ2คือคำตอบนะครับ x ลบ2คือคำตอบ ซึ่งมันจะตัดช้อยข้อนี้กับช้อยข้อนี้ได้นะครับ ลองดูครับ x เท่ากับ2ก็เป็น2กำลัง3เป็น8ครับ2กำลัง2เป็น4คูณ2เป็น8ครับ ลบด้วย2ลบด้วย2ครับ เป็นคำตอบที่ผิดครับ x ลบ2ไม่มีอยู่ในช้อยฮะ ตัดทิ้งไปครับลองแทน x เท่ากับ2เท่ากับลบ2เข้าไปซิก็กลายเป็นลบ8บวก8ลบลบ2บวก2ลบ2นะครับ มีค่าเป็น0ถูกต้องฮะ ดังนั้น x บวก2ต้องมีในช้อยครับโอเค ต่อไปครับไปเช็คครับ x บวก1หรือ x ลบ1ที่มันใช่ ลองแทน x เท่ากับลบ1เข้าไปฮะ เพราะว่า x บวก1เท่ากับ0 x เท่ากับลบ1ลบ1แทนเข้าไปครับลบ1กำลัง3ได้ลบ1บวกด้วย2คูณลบ1กำลัง2ได้1ลบลบ1ลบ2นะครับ เช็คครับก็กลายเป็นด้านหน้าก็กลายเป็นบวก1ด้านหลังก็กลายเป็น ลบ1นะครับ ก็ข้อนี้ก็จะเป็น0เหมือนกันดังนั้น ข้อนี้ต้องมี x บวก1อยู่ด้วย ตอบคือข้อที่4นะครับ ก็คือเราพยายามที่จะใช้ทฤษฎีของการแทนค่าเนาะทฤษฎีเศษเหลือเนาะก็คือถ้าแทนแล้วมันเหลือเศษ0พอดีนะครับ แสดงว่าตัวนั้นมันหารลงตัว อันนี้จำให้แม่นจำให้ดีนะครับ ข้อนี้ครูขอทำและแบบใช้สูตรเลยเนาะเด็กๆก็รู้อยู่ใช่ไหมครับก็จะเป็นถ้าเป็นผลบวกใช่ไหมผลบวกก็แค่3คูณ3กลายเป็น9 9ไอ้3ยกกำลัง3มีค่าเท่ากับ27 27ลบ9ก็เหลือตอบ18นะครับข้อนี้ก็จะใช้ในลักษณะนี้ถ้าใครยังไม่เก็ตนะครับเด็กๆทำวิธีเต็ม ออกมาแล้วพยายามนั่งมองว่าโอ้ครูทำยังไงวะครูจับตรงไหนวะครูถึงจะตอบ27ลบ9เลยอะแบบนี้ครับ เราต้องทำให้ชินนะพอชินแล้วเด็กๆก็จะเบื่อ นะครับขอเฉลยข้อนี้ข้อสุดท้ายของตอนนี้แล้วกันนะตอนนี้ไม่ยาว ว้ายยังไม่ทำข้อนี้เลยครูข้ามข้อ28เอ้ยรีบรีบจังครูรีบจัง ข้อ28ครับขอ ทำแบบเต็มที่นะครับแบบเต็มแม็กซิมัมเลยนะครับผม ลองไปเช็คครับผม ไป ตอนนี้10นาทีเหมือนเดิมอะจริง ไปเช็คครับเช็คครับเช็คเช็คเช็ค เริ่มครับเริ่มกดบวกรูปภาพครับผม รูปภาพใส่ไปเลยครับผม แบบนี้ครับผมเช็คไปครับ อันนี้มองให้เป็น4กำลัง2นะครับ n กำลัง2ลบ4กำลัง2นะครับอันนี้คือบรรทัดแรกคือการมองก่อน คูณด้วยอันนี้ n คูณ n ลบ1นะครับแยกมาเป็นอย่างนี้ หารด้วยนะครับทำข้างบนก่อน n คูณ n กำลัง2บวก4นะครับ n เดียวบวก4แบบนี้ฮะ ทีนี้ไปเช็คตัวด้านล่างครับอันนี้ก็คือคูณกันได้ลบ4บวกกันได้ลบ3นะครับก็เป็น n ลบ4กับ n บวก1ครับผม อันนี้นะครับก็จะกลายเป็นคูณกันได้ลบ3บวกกันได้ลบ2นะครับก็เป็น n ลบ3คูณกับ n บวก1นะครับผม แล้วก็ คูณกันได้1บวกกันได้2นะครับเป็น n บวก1คูณ n บวก1นะครับ ทีนี้ตัวนี้ครับมองต่อ ข้างบนก็กลายเป็น n ลบ4คูณกับ n บวก4ครับผม ข้างล่างก็กลายเป็น n ลบ4อยู่บรรทัดนี้จะเกิดการตัดแล้วนะ คูณกับ n คูณ n ลบ1หารด้วย n ลบ3คูณกับ n บวก1ทีนี้เปลี่ยนหารเป็นคูณครับก็กลายเป็น n บวก1คูณ n บวก1ครับหารด้วย n คูณ n ลบ n บวก4นะครับ ทีนี้การคูณคือสามารถบนคูณบนล่างคูณล่างสามารถเชื่อมฐานกันยาวได้เลย ต่อไปคือการตัดตัวเลขครับอะไรที่บนกับล่างเหมือนกันตัดทิ้งไปตัดให้ขาดเลยชับชับชับ n ตัด n ครับ n บวก1ตัด n บวก1 n บวก1ตัด n บวก1 n ลบ4ตัด n ลบ4หมดแล้วนะครับดังนั้นตัวที่บนเหลือคือ n ลบ1ด้านเหลือ n ลบ3นะครับ คำตอบก็คือ n ลบ1ส่วนด้วย n ลบ3เจอคำตอบคือข้อที่1นะครับ สนุกจริงๆต่อไปคือการเทียบครับ การเทียบข้อนี้ก็จะสนุกหน่อยนะครับทีนี้เด็กๆก็ หาคอรนอใช่ไหมคอรนอของข้อนี้นะครับ ข้อนี้ก็ต้องขับไปวางนะครับข้อนี้ระดับยากก็ ลองจากข้อเท่าๆกับข้อเมื่อกี้นะครับ ทำให้ชิน ทำให้ชิน ลุยจ้า ลุยลุยนะครับ อย่าเพิ่งท้อนะจ๊ะ ถ้าเวลาท้อก็ทำตัวติ้งตองก็ลูกจะได้สมเพชตัวเอง พอสมเพชตัวเองก็ เวลาที่เราสมเพชใครเราก็จะกลัวคนอื่นสมเพชเรา แล้วเราก็จะรีบปิดจุดด้อยของเราเพื่อไม่ให้คนอื่นมาสมเพชนะครับ เรามีสิทธิ์แค่สมเพชคนอื่นพออะหยอกหยอกนะครับ เด็กๆครูใบ้เลยครับ คอรนอคือตัวนี้ฮะ คอรนอคือตัวนี้เลยนะ เพราะว่าเราเคยทำมาแล้วมันจะรู้สึกว่าด้านล่างคูณกันในตัวนี้ ไอ้ตัวนี้มีความหมายว่า มีความหมาย x คูณกับ แบบนี้ x คูณกับ x ลบ1 x บวก1เห็นปะ คือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังเห็นไหมทีนี้มันตรงกับตัวนี้ มันตรงกับตัวนี้ มันตรงกับตัวนี้พอดีเลยนะครับ คือมันมีทุกตัว เนี่ยมันมีทุกตัวนะครับ ดังนั้นถ้าเอาด้านล่างมาคูณกันก็เป็นคอรนอเลยนะ โอเค วิธีการเช็คอย่างนี้ฮะ ถ้าเอาตัวนี้เป็นคอรนอนะ มันกลายเป็น a คูณกับ x คูณด้วย x กำลังสอง ลบ1กำลังสอง หารด้วย x นะเช็คเช็คเช็คบวกด้วย b ส่วนด้วย x บวก1คูณกับ x คูณด้วย x ลบ1คูณ x บวก1อ่ะ เขียนแยกมาแบบนี้ให้ ตัวนี้ก็เขียนแยกเหมือนกันจะได้ไม่ตีกัน แล้วครูก็ว่าครูลำเอียงเขียนให้หมด x บวก1x ลบ1จะเอาลบเอาบวกก่อนก็ได้นะ มันมีค่าเท่าเดิมนะครับ อันนี้ก็ต่อไปก็ต่ออยู่ที่ c คูณกับ x คูณกับ x บวก1กับ บวก1ก็ได้ x ลบ1หารด้วย x ลบ1นะครับ มีค่าเท่ากับ x c ถ้าคูณก็ต้องคูณทั้งสมการ มันก็ต้องคูณแบบนี้ดูให้ดีนะ โอ้ย เริ่มร้อนแล้ว หารด้วย x กำลังสอง เอาเขียนแยกให้ครบ x ลบ1คูณ x บวก1แล้วก็เราคูณ x คูณ x บวก1กับ x ลบ1ทั้งสมการนะ ทีนี้ตัวนี้มันจะตัดกันนะ ตัดกันครับ ตัวนี้มันก็จะตัดกับตัวนี้ ตัวนี้มันก็จะตัดกับตัวนี้ ตัวนี้มันก็จะตัดกับตัวนี้ดังนั้น a ก็จะเป็น a คูณกับตัวนี้ใช่ไหมครับ ก็จะกลายเป็น a คูณกับ x กำลังสองลบ1บวกด้วย b คูณกับ x คูณกับ x ลบ1บวกด้วย c คูณกับ x คูณกับ x บวก1มีค่าเท่ากับ 4x กำลังสองบวก 3x ลบ3ทีนี้ก็แจก a เข้าไปครับ ชับชับเขียนเปลี่ยนบรรทัดปากกาใหม่เดี๋ยวตาลาย ครับครูแก่แล้วเดี๋ยวตาลายแจกเข้าไป นะครับคราวนี้ก็กลายเป็น ax กำลังสองลบ a บวกด้วย bx กำลังสอง ลบ bx ต่อไปบวกกับ 4x กำลังสอง บวก 4x เท่ากับ 4x กำลังสอง บวก 3x ลบ3ทีนี้จัดรูปกำลังสองให้อยู่ด้วยกัน ก็กลายเป็น a บวก ax กำลังสองบวก bx กำลังสองบวก cx กำลังสอง ทีนี้ ลบ bx กับบวก cx ให้อยู่ใกล้กัน แล้วก็ลบ a มีค่าเท่ากับ 4x กำลังสองบวก 3x ลบ3ทีนี้ดึงตัวร่วมออกมาก็เป็น x กำลังสองเท่ากับ a บวก b บวก c ลบด้วย ดึง x ออกมาก็กลายเป็น b ลบ c ลบ a เท่ากับ 4x กำลังสองบวก 3x ลบ3ดังนั้น a มีค่าเท่ากับ3และคำตอบแรก a มีค่าเท่ากับ3และ b ลบ c มีค่าเท่ากับ ต้องทำให้ตัวนี้เป็นเครื่องหมายบวกนะตัวนี้เป็นลบตัวนี้เป็นบวกอ่ะแจกเข้าไป ดังนั้นลบ b บวก c ได้เท่ากับ3มาเขียนสมการลบ b บวก c ได้เท่ากับ3ทีนี้ a บวก b บวก c เท่ากับ4เท่ากับ4เท่ากับ4แก้สมการหาดิลองแก้เล่นๆ a เท่ากับ3แทน a เป็น3 3บวก b บวก c เท่ากับ4 b บวก c เท่ากับ1ลบ b บวก c เท่ากับ3มา2อันนี้มาบวกกันก็จะกลายเป็นลบ b กับลบ b ตัดกัน ปั๊บปั๊บกลายเป็น 2c เท่ากับ4 c เท่ากับ2โอเค c เป็น2 a เป็น3แทนค่าหา b ดังนั้น b บวก c เท่ากับ1 b ก็คือเท่ากับ1ลบ2เพราะ c มีค่าเป็น2 b เท่ากับลบ1ได้แล้ว a เป็น3 c เป็น2 b เป็นลบ1 c เป็น3เดี๋ยว c เป็น2 a เป็น3 b เป็นลบ1 a บวก b บวก c เป็น4โอเค ตอบข้อที่1นะครับข้อนี้ก็จะเป็นการยากๆหน่อยเนาะ ดังนั้นนะครับการบ้านตอนต่อไปนะครับอย่าลืมทำข้อนี้ ข้อนี้โอ้ย หามเงย ข้อนี้มันก็เป็นแพทเทิร์นเดิมโอเคดังนั้นตอนหน้านะครับเจอกัน4ข้อสำหรับตอนนี้พอเท่านี้ครับบ๊ายบาย